ต้องไลฟ์สดเดี๋ยวจะด่าสดๆด้วย ตรงนี้เขาอยู่กันสลัม ถ้าเกิดอยู่ไม่ได้ย้ายออกไป สามสิบห้าปีแล้วอยู่มาตรงเนี้ยเนี่ยไม่เคยมีใครมีปัญหามีคุณมีปัญหาอยู่คนเดียว
เราย้ายมาอยู่ตั้งแต่ต้นปีค่ะ เพิ่งประมาณสักเดือนมีนาค่ะ ก็มีเรื่องของเสียงดังมาเรื่อยๆค่ะ แต่เราไม่เคยแจ้งสายตรวจเลย มันเป็นความดังที่ เอ่อ พื้นบ้านสั่นแต่ก็ยังแบบอดทนได้ เพราะว่าเราเคยเข้าไปคุยแล้วค่ะ เขาก็บอกว่าเออเขาอยู่มาก่อน เขาก็เปิดแบบนี้มาตลอด เราก็เลยสังเกตว่ามันไม่มีใครเลยที่แจ้งเขาจริงๆ หมายถึงไม่เคยมีสายตรวจอะไรวนเวียนเข้ามา เขาเปิดดึกค่ะ กว่าจะปิดบางวันก็คือแบบลากยาวไปถึงตีหนึ่งตีสองเลย แต่วันที่มีปัญหาต้นเรื่องอะค่ะ คือวันที่สองพฤศจิกาที่ผ่านมา เพราะว่ามันดังมากๆจนประตูบ้านมันสั่นกระจกมันสะเทือนเลย แล้วเราก็เลยเห็นว่า เออเขาหันลำโพงเข้ามาค่ะ ทางบ้านด้วย เราก็เลยแจ้งสายตรวจค่ะ ไม่นานค่ะ สายตรวจก็เข้ามาช่วงเวลานั้นประมาณสี่ทุ่มค่ะ ก็มีปากเสียงกับ พี่ตำรวจค่ะ อยู่พอมีพอมีปากเสียงกันแล้วเราก็ไม่ออกไปค่ะ เพราะว่าเขารู้ได้ทันทีเลยว่าเป็นเราที่แจ้งค่ะ เขาก็บอกว่าถ้าไม่อยากฟังเพลงก็ฟังเสียงด่าไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแบบเหมือนเสียงปาของเสียงแบบเหมือนทุบอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าวันนั้นเราออกไปข้างนอกแล้วก็กลับมาบ้านตอน หกโมงห้าเก้าคือหนึ่งทุ่มเลย
ฮะ
ส่งห้องแขกไหนอ่ะ
ค่ะ
แคบไปยาวเลย
เขาก็เลยมาดักข้างหน้ารถค่ะ
คือออกไปเลยเงี้ยเหรอ
ก็ ขับรถเข้ามาเขาก็มายืนแล้วก็บอกว่าเออลงมาหน่อยลงมาคุยกันหน่อยหนูอ่ะกลางคืนไม่ได้นอนก็คือหนูขายของกลางคืนเนาะเขาก็เห็นอยู่ว่าหนูไลฟ์ทำไมเขาเปิดเพลงอ่ะฟังด้วยกันมันเป็นอะไรแบบมันไม่ได้หรออะไรเงี้ยคือเขาก็พูดหยาบคายนะคะแต่หนูก็บอกว่าก็กลางคืนหนูขายของกลางวันหนูก็
อืมเดี๋ยวเดินเข้าใหม่
ต้องแพ็คของและไหนจะลูกหนูอีกล่ะเออคือการที่หนูอ่ะขอร้องให้เขาปิดเพลงหลังสี่ทุ่มอ่ะมันคือตามกฎหมายแล้วมันไม่ใช่ว่าตามที่หนูต้องการเพราะหนูอ่านมาแล้วว่ามันได้แค่ถึงสี่ทุ่มแล้วมันเป็นแค่ครั้งเดียวเองที่หนูแจ้งหลังจากนั้นอ่ะหนูเห็นแล้วว่าการแจ้งของหนูอ่ะมันมีผลกระทบอะไรบ้างหนูก็เลยไม่ได้แจ้งเพิ่มเติมเลยอ่ะแต่หนูก็พยายามจะแก้ไขที่ปลายเหตุคือตัวหนูอ่ะ พยายามแบบคุยกับเจ้าของบ้านว่าอยากจะได้ค่ามัดจำคืนและย้ายออกก่อนกำหนดได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งยังไม่ได้รับคำตอบอะไรอะค่ะก็ถ้าเกิดเขาอยากเปิดเพลงหรือว่าอยากจะสังสรรค์หนูขอแค่แบบกลางวันหรือสองสามทุ่มอะไรคือแล้วแต่ใจเขาเลยแต่ขอหลังสี่ทุ่มที่มันควรจะเป็นเวลา เบาลงได้ไหมหนูเข้าใจว่าคงอาจจะด้วยอารมณ์แล้วก็ด้วยแบบโมโหแล้วก็หนูเป็นหน้าใหม่ค่ะในละแวกนี้เหมือนตามที่ลุงบอกเลยเขารู้จักกันหมดเขาอยู่กันมานานมีแค่หนูคนเดียวที่เป็นคนแปลกหน้าเพราะว่าหนูเป็นผู้เช่าที่มันมีบ้านเช่าแค่หลังเดียวในชุมชนนี้ แต่ตามกฎหมายคือหนูอ่ะอดทนมาตลอดหนูเหลือเวลาอยู่แค่หลังเนี้ยอีกแค่สามสามเดือนเอง คือ อดอดทนแบบปิดหลังสี่ทุ่มหรือเบาลงหน่อยได้ไหมแล้วลำโพงอ่ะลุงเอามาไว้หน้าบ้านหนูเลยหนูไม่รู้ว่า ลุงต้องการให้มันดังออกไปเยอะๆหรือว่าต้องการแบบก่อกวนหรืออะไรหรือลุงก็หันลำโพงเข้าบ้านตัวเองก็ได้ถ้าอยากเปิดปิดประตูหรืออะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เขาเอามาวางไว้บนพื้นถนนแล้วก็หันเข้าบ้านหนูอ่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ